สวัสดีครับ วันนี้มาศึกษาเรียนรู้วิธีการ ซ่อมปั๊มน้ำหรือเปลี่ยนอะไหล่ปั๊มน้ำกับปรีชาปั๊มน้ำนะครับผม ครับวันนี้ผมจะพาไปดูในการเปลี่ยนแม็กซินหรือซินคอเป็นปั๊มมิตซูนะครับเป็นปั๊มมิตซูรุ่นถังกลมนะครับผมรุ่นนี้ก็ อายุการใช้งานก็น่าอยู่ประมาณสิบกว่าปีหรือยี่สิบปีนะครับเป็นสองศูนย์ห้า เอ็ม ทู นะครับเป็นรุ่นถังกลมที่จะมีจานบินสายดำโยงโยงนะครับโยงลงไปด้านล่างเลยครับ รุ่นนี้ก็ยังมีคนนิยมใช้อยู่ก็ยังมีใช้อยู่นะครับ วันนี้เจาะประเด็นในเรื่องการเปลี่ยนแม็กซินหรือซินคอแบบ ถ่ายใกล้ๆให้เห็นชัดๆตามขั้นตอนเลยนะครับรับรองคุณ เปลี่ยนเป็นและซ่อมเป็นทำเป็นแน่นอนดังนั้นตามปรีชาไปดูเลยครับกับปรีชาปั๊มน้ำครับผม สวัสดีครับมาวันนี้เรามาเปลี่ยนชุดซินคอหรือแม็กซินของปั๊ม มิตซูนะครับ ดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับอ่ะอันดับแรกไปเลย เบอร์สิบนะครับถอดเบอร์สิบนี้ก่อน อ่าถอดมาเลยครับ อันดับแรกเราต้องถอดฝาหน้าก่อนนะครับ ถอดฝาหน้าออกก่อนนะครับ อันนี้น็อตของฝาหน้านะครับผม อ่าเรียบร้อยสี่ตัวนะครับแล้วก็เอาฝาหน้าเปิดฝาหน้าออกนะครับ ปึ๊บ อ่า ค่อยๆงัดแงะออกมานะครับค่อยๆงัดแงะออกมา อันนี้เขาเรียกฝาหน้านะครับปึ๊บเห็นไหมครับอ่าออกมาแล้วต่อไปก็เห็นกลไกอยู่ด้านในจะมีใบพัดปั่นน้ำเห็นไหมครับอ่านั่นแหละครับใบพัดปั่นน้ำทีนี้เราต้องเอาน็อตที่จับใบพัดออกก่อน จะมีน็อตตัวเล็กๆอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่มีน็อตอยู่ตรงกลางเล็กๆครับผม อ่าเราต้องเอาน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะต่อคลิปสองเลยครับ ทีนี้เราถอดน็อตออกเสร็จปุ๊บ โซเน็กพ่นหน่อยครับผม โซเน็กพ่นหน่อย อ่าครับ เราต้องเคาะนะครับผมเราต้องเคาะ เคาะเพื่อที่จะให้เขาขยับนะครับขยับออกมานะครับ เคาะไปเรื่อยครับเคาะไปเรื่อยๆ เคาะไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเคาะแล้วยังไม่ออกเราใช้น็อตเบอร์สิบครับผมน็อตเบอร์สิบเข้าด้านข้างเลยสองตัว ครับ อันนี้คือการเคาะนะครับผมเคาะแล้วไม่ออกนะครับและวิธีการต่อไปเราต้อง หมุนเบอร์สิบเข้าไปนะครับปึ๊บพอแค่นั้นนะครับ ปึ๊บแล้วก็ตัวทีตัวทีมาเลยครับตัวทีมาสองตัว พอ หันข้างครับหันหันหัวเข้า ตัวหนึ่งนะครับ อ่าถูกต้องครับผม อ่าพร้อมๆกันนะครับผมลักษณะนี้ต้องใช้น้ำหนักพร้อมๆกันเท่าๆกัน ให้น้ำหนักให้น้ำหนักเสมอซ้ายขวาให้เสมอเท่ากันนะครับ ยัน ตัวนี้จะออกยากนิดหนึ่งนะครับ เด็กงัดยางก็ได้ ขยับมาแล้วค่อยๆครับปึ๊บนะเดี๋ยวเขาก็ออกเองค่อยๆครับปึ๊บ
เบา
สูเน็ตพ่นเข้าไปเลยครับ
ตีป่ะ
ต่อเข้าไปเลยอ่าต่อเข้าไปใหม่ ต่อเข้าไปเพื่อที่จะ มีการขยับล้างครับล้างสนิมว่า ออกแล้วเราก็ต้องเข้าไปใหม่ออกแล้วเข้าไปใหม่นะครับเพราะว่าสนิมมันยังกินในตัวเขาอยู่เราพูดง่ายว่า เอาเข้าเอาออกเพื่อที่จะลบล้างสนิมแล้วมันจะได้ออกง่ายนะครับออกมาแล้วครับ อันนี้คือการถอด ขั้นตอนที่ว่าถอดใบยากๆนะครับ อ่ะตอนนี้เราถอดใบพัดออกมาแล้วนะครับจะยากนิดหนึ่งตอนนี้ก็เห็นเป็นสปริงชุดซิงคอเห็นไหมอ่าถอดออกมานะครับ ชุดซิงคอเห็นไหมครับจะเป็นชุดซิงคออยู่ด้านใน อ่าเราต้องงัดออกมาเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บเอาออกมาเลยครับ อืม ครับกระเบื้องออกมาเลยครับอืม นี่ครับจะมีกระเบื้องอยู่ด้านในเอากระเบื้องออกมาด้วยครับ ขอสิงคอเบอร์ยี่สิบหกหนึ่งชุดครับ อ่า กระเบื้องเห็นไหมครับ กระเบื้องนี้ต้องเอาออกนะครับผมเอาออกมา เราจะได้เอาตัวใหม่ลงนะครับเพราะว่าตัวเก่าก็หมด คุณภาพเอายางรองออกมาด้วยนะครับเห็นไหมมันจะมียางรองอยู่ เก่ามันเปื่อยยุ่ยหมดแล้วนะครับ เอาซิงคอเบอร์ยี่สิบหกไม้หน่อยครับ อันนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็ได้ซิงคอมาแล้วนะครับผม นี่นะครับชุดซิงคอ เอาเลยครับจัดการเลยครับผม อ่าแกะถุงออกให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเอาเข้ายางเข้าไปก่อนครับผมอันดับแรกนะครับเอายางเข้าไปปึ๊บ อืม ครับ ยางเข้าไปเสร็จ ตามไปด้วยกระเบื้องนะครับ ตามด้วยกระเบื้อง ค่อยๆทำนะครับ ทำตามช่างของปรีชาปั๊มน้ำได้เลยนะครับ อ่า อ่าโอเคเอาซิงคอตามไปเลยครับ จุดซิงคอ ปึ๊บ ตามไปด้วยสปริงแล้วหมวกนะครับใส่ให้ตรงล็อกนะครับผมเนี่ยจะเห็นไหมครับจะมีแง่งอยู่ ใส่ให้ตรงร่องของริมนะครับผมเนี่ยอ่าเวลาเราใส่ที่ต้องกดให้มันมียุบยับยุบยับยุบยับได้นะครับ อ่าต่อไป ใส่ใบเลยครับ ใส่ให้ตรงล็อกครับผมมันจะมีรูลิ่ม แล้วก็ลิ่มของใบเนี่ยให้ตรงนะครับให้ตรงกับร่องของใบพัด นะครับแล้วค่อยๆเคาะไล่เข้าไปทีละหน่อย อ่า แล้วเขาก็จะลงตัวของเขาปุ๊บแล้วเราก็เข้าน็อตเลยครับผม อ่าลองลูบดูด้านบนเห็นไหมครับลูบให้เสมอนะครับลูบให้เสมออ่าพอเสมอเสร็จเราก็เข้าน็อตเลย ปึ๊บ นะครับ เราต้องให้เสมอนะครับผม ด้านบนเนี่ยเนี่ยด้านบนที่ผมส่องไฟเนี่ยต้องให้เสมอกับใบพัดนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เสมอเนี่ยจะมาติดฝาหน้าเราต้องเข้าให้เสมอนะครับ เข้าให้เสมอ mark อยู่ด้านบน เสาหลักของ ของตัว housing นะครับอ่าเรียบร้อยต่อไปใส่ฝาหน้าครับผม ปึ๊บ หยดน้ำต้องหันขึ้นนะครับ อ่าโอเคใส่น็อตเบอร์สิบครับผม อันนี้ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผมใส่ชุดซิงคอหรือแม็กซินนะครับของปั๊มมิตซูสองศูนย์ห้า เอ็ม ทู หรือ สองห้าห้า เอ็ม ทู จะเป็นรุ่น M รุ่น K รุ่นนี้ใส่ในลักษณะเดียวกันหมดนะครับอันนี้จากร้านปรีชาปั๊มน้ำครับผมพร้อมกับช่างของปรีชาครับ นี่ครับช่างมือโปรทั้งสองท่านนะครับ ลองทำและลองเอาไปใช้กันดูนะครับศึกษาเล็กๆน้อยๆกันดูนะครับครับผมวิธีการเป็นไงครับผม ถอดฝาหน้าถอดฝาหน้าออกมาก็จะเห็นใบพัดใบพัดก็คือใบพัดปั่นน้ำนะครับเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองนะ แล้วก็ต้องหมุนน็อตตัวเล็กๆออกก่อนน็อตจับใบพัดนะครับผมถอดน็อตออกมาแล้วก็ค่อยเคาะไล่เคาะไล่ใช้โซนิกพ่นเคาะเคาะไล่ถ้าเกิดเราเคาะพยายามเคาะแล้วไม่มีการขยับออกมาอะไรเนี่ยเราก็ใช้น็อตเบอร์สิบหมุนเข้าไปตรงรูด้านข้างนะครับ ใช้ตัวชีงัดหรือจะใช้เหล็กงัดยางงัดหรือจะใช้อะไรก็ได้ครับผม ซ้ายขวาน้ำหนักให้เท่ากันค่อยๆงัดค่อยๆงัดออกมานะครับอันนี้เดี๋ยวคุณก็จะเห็นว่าวิธีการเอาออกออกแบบนี้นะครับผมออกมาติดก็จะเจอชุดสปริงของซิงคอมีหมวกมีสปริงแล้วก็ออกมาเอาชุดซิงคอออกมากระเบื้องออกมา เอาชุดใหม่ ชุดนี้จะเป็นแกนสิบสองนะครับผมสิบสองเบอร์ยี่สิบหกนะครับผมก็เป็นแกนสิบสอง สิบสองมิลครับ เขาจะเขียนว่าสิบสองขีดยี่สิบหกขีดหนึ่งนะครับเป็นอ่า number ของ ของตัวแม็กซินนะครับ สิบสองขีดยี่สิบหกขีดหนึ่ง หนึ่งก็คือหนึ่งตัวยี่สิบหกก็คือเบอร์ยี่สิบหก สิบสองคือแกนเป็นเป็นเป็นมิลนะครับผม อันนั้นก็คือเป็น number ของเขา แต่ละรุ่นถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันแกนเท่าไหร่เท่าไหร่ใช้เวอร์เนียนะครับผมวัดตรงแกนเลยครับผมวัดตรงแกนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูว่าวัดวัดแบบไหนวิธีแบบไหนนะครับ พูดมาเยอะ นะครับผมก็พอเข้าใจเนาะการดูเล็กๆน้อยๆแล้วก็พยายามวิเคราะห์ดูนะครับผมก็พยายามบอกข่าวและสายบุญให้กับท่านทุกท่านเพื่อที่จะทำได้อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ใดอยู่ไกลๆงั้นนะ หาช่างยากอะไรประมาณนั้นท่านก็ลองซ่อมและลองศึกษาดูนะครับส่วนวันนี้เล็กๆน้อยๆจากปรีชาปั๊มน้ำครับฝากไว้นะครับผมลองศึกษาและเรียนรู้ดูแล้วคุณก็จะทำเป็นนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันว่าเวลาเข้าเข้าแบบไหนเวลาออกแบบไหนเข้าตามนั้นใหญ่มันนูนออกมานะครับผมถ้าเกิดใบนูนออกมามันจะไปเสียดสีกับฝาหน้ามันจะไม่หมุนนะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการไล่อากาศรีเซ็ตอากาศนะครับ